สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Gaming Official นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเกม PES2021 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกข่าวสารและกิจกรรมที่มาใหม่พรุ่งนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างเชิญไปรับชมรับฟังได้เลยครับผม สิ่งแรกนะครับเพื่อนๆอย่าลืมล็อกอินกันด้วยนะครับ ได้รับ GP กันวันละหมื่นไปเลยครับผม แจก GP ยังไม่พอนะครับ ยังมีแจกทองกันด้วยนะครับ ส่วนกิจกรรมที่จะเข้ามาใหม่พรุ่งนี้นะครับ เหลือเวลาอีกแค่1วันเท่านั้นครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ไปเล่นนะครับสำหรับคนที่เล่นแล้วก็รอของใหม่นะครับพรุ่งนี้ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะตำนานนะครับ ก็จะอยู่กับเราไปอีก 11 วันนะครับ ใครที่อยากได้นักเตะตำนานนะครับ ก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่มี GP เหลือหรือว่าทองเหลือๆครับ ก็มาเปิดลุ้นกันได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ มีข่าวสารอะไรผมก็จะมาแจ้งนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ